ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับกระแส กินเที่ยวกับลุงคง ครับ อี พี นี้ผมก็ได้ มีโอกาสนะครับมาแนะนำแหล่งท่องเที่ยว อีกแหล่งหนึ่งนะครับที่ หลายๆท่านนะครับถ้าผ่าน แม่สะเรียงนะครับก็จะต้องถามถึง แหล่งท่องเที่ยวนั่นก็คือพระธาตุสี่จอมนะครับ ครับก็เป็น อีก จุดหนึ่งนะครับที่ นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็จะ เข้ามา ทำการนะครับสักการะแล้วก็กราบไหว้พระธาตุ ก็คือพระธาตุ จอมทองนะครับ พระธาตุจอมทองก็จะตั้งอยู่ ทางทิศตะวันออกของ ตัวอำเภอแม่สะเรียง ก็จะห่างจากตัวอำเภอแม่สะเรียงประมาณกิโลกว่าๆนะครับ วัดจอมทองก็จะตั้งอยู่ บนภูเขาสูงนะครับสามารถมองเห็นทิวทัศน์ ของตัวแม่สะเรียง ตัวในเขตอำเภอเกือบจะทั้งหมดนะครับ ดังนั้นก็ จะเป็นนะครับบรรยากาศที่สวยงาม ครับก่อนอื่นนะครับเรามานะครับทราบถึงประวัติของ พระธาตุ จอมทองว่าประวัติความเป็นมานะครับเป็นอย่างไรบ้าง ครับประวัติความเป็นมาของพระธาตุวัดจอมทองนะครับก็ตามประวัตินะครับก่อตั้งประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้าปีนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปี ก็เกิดจากนะครับ การ ที่มีพระธาตุขึ้นมา สอง สององค์นะครับก็จะมีอยู่ พ่อค้านะครับ ต่างแดนนะครับสองพี่น้องนะครับที่ได้เดินทางนะครับผ่าน ตัวแม่สะเรียงแล้วก็ได้ทราบข่าวว่าที่แม่สะเรียงมี ถ้ำนะครับมีถ้ำ ที่มีสมบัตินะครับที่มีสมบัติมากมาย แล้วก็ยังสามารถให้กับ บรรดานะครับ พ่อค้านะครับสามารถยืมมีการยืม เงินทองหรือจะเป็นของใช้ต่างๆนะครับสามารถที่จะมาหยิบยืมผ่านทางถ้ำตรงนี้ได้ ดังนั้นก็มีพ่อค้าสองพี่น้องก็ได้เข้ามา ทำการ ยืมแล้วก็ได้ตั้งสัจจะไว้ ว่า ถ้าทำการค้าขายนะครับ ก็เมื่อประสบความสำเร็จ ก็จะ นำเงินนะฮะนำเงินที่ได้กำไรจากการค้าขายมา ก่อสร้างพระธาตุ ก็จะทำการนะฮะก่อสร้างเป็น พระธาตุขึ้นมาสององค์นะครับ ที่ตั้งเรียงกันนะครับ เพราะว่าสองพี่น้องนะครับก็ได้ทำการ ค้าขายประสบความสำเร็จก็ได้มา ถวายสร้างพระธาตุให้ กับ ตรงจุดที่เป็นวัดนะครับวัด จอมทอง ประวัติของวัดพระธาตุจอมทองนะครับก็จะเป็น มีประวัติที่เล่าสืบกันมานะครับว่ามีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งนะครับ แล้วก็มีของใช้มากมายไม่ว่าจะเป็นถ้วยโถโอชานะครับเป็น ของเป็นกองนะครับเมื่อมี งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาลอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีชาวบ้านนะครับเข้ามา ยืม ยืมโดยความเชื่อนะครับว่ามีเจ้าของก็คือเทพพยดาอารักษ์นะครับที่ปกปักรักษาถ้ำนะครับก็จะ มากราบ แล้วก็มาขอหยิบยืมนะครับเมื่อหยิบยืมไปใช้แล้วนะครับ ก็ ต้องนำมาคืนนะครับต้องนำมาคืนให้กับ ทาง ทางถ้ำนะครับทางถ้ำ ก็อย่างประวัติที่ผมได้เกริ่นไปเบื้องต้นนะครับ ก็มี ตำนานนะครับว่ามีสองพ่อค้า พี่น้องนะครับได้มาหยิบยืมนะฮะเงินทองเพื่อไป ทำการค้าขาย แล้วก็ได้บนบานศาลกล่าวว่าถ้าประสบความสำเร็จก็จะ นำเงินทองที่เป็นกำไรนะครับ มาบูรณะสร้างพระธาตุ เมื่อ ทำการค้าขายประสบความสำเร็จก็ได้ มานำเงินที่ยืมไปมาคืนแล้วก็ส่วน กำไรก็ได้มา ก่อสร้างตั้งเป็นพระธาตุขึ้นมาสององค์นะครับนี่ก็คือเป็นตำนาน ส่วนในถ้ำนะครับก็จะมี ในเรื่องของถ้วยนะฮะโถโอชามนะครับเมื่อมีงานนะครับก็ บรรดาชาวบ้านสมัยนั้นก็จะมาหยิบยืมในถ้ำนะครับเมื่อหยิบยืมเสร็จ เสร็จงานก็จะนำ นำ ในส่วนของ ที่ใช้นะครับใช้แล้วนะครับก็จะมาให้ กับ ทางถ้ำนะครับเพื่อที่ ได้หยิบยืมไป ต่อมานะฮะก็ได้ สูญหายไปนะครับก็ตาม การหยิบยืมการใช้สอยนะครับของ มนุษย์นะครับไม่มีสัจจะนะครับก็ไม่ได้เอานำมาคืนบ้างสูญหายไปบ้าง ก็ทำให้ทางถ้ำนะครับผู้ที่ดูแลรักษาก็คือเทพดานะครับที่ปกปักรักษา ก็ ไม่พอใจนะครับก็ได้ทำการปิดถ้ำนะครับตั้งแต่นั้นมา จนปัจจุบันก็ไม่ไม่เห็นนะครับรูปรอยหรือว่า ปากถ้ำต่อไปนะครับที่ได้เห็นก็จะเป็นแค่ พระธาตุสององค์นะครับนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของ พระธาตุจอมทอง ครับเดี๋ยวเราจะพาท่านนะครับเข้าไปนะครับ กราบนมัสการหรือว่ากราบไหว้ หลวงพ่อโตนะครับที่อยู่ ด้านบนนะครับ ถ้าเรานำรถยนต์เข้ามาเราก็สามารถนำรถยนต์นะครับ ขึ้นไป จอดอยู่ตรง ตรงลานจอดรถนะครับถ้าท่านไหนนะฮะไม่ได้นำรถยนต์ขึ้นมานะครับก็สามารถจะเดินนะฮะเดินผ่านตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับก็จะเป็นบันได ให้เราสามารถเดินขึ้นไปนะครับ กราบ สักการะหลวงพ่อโตได้ ทางวัดจอมทองนะครับก็จะมีนะครับเป็นบรรยากาศร่มรื่นนะครับมีต้นไม้นะครับ เป็นที่ ร่มนะครับให้เรา พักพิงนะครับใน ในยามฤดูร้อนนะครับก็จะ เย็นกว่า ครับร่มเย็นกว่าปกติ จาก ตัวหมู่บ้านต่างๆนะครับเพราะว่ามี ป่าไม้นะครับที่ให้ความร่มเย็นอุดมสมบูรณ์ ครับเราก็จะมี ถนนขึ้นไปนะครับที่ลานจอดรถนะครับ ของ ลานหลวงพ่อโตนะครับที่ นักท่องเที่ยวแล้วก็คนในอำเภอแม่สะเรียงนะครับเข้ามา กราบนะครับกราบไหว้แล้วก็มาขอ พรนะครับ จากหลวงพ่อโต ก็เป็น พระพุทธรูปนะครับองค์นะครับ โตนะฮะ เดิมก็จะเป็นพระพุทธรูปสีขาวนะครับปัจจุบันก็ได้บูรณะนะครับ มาเป็นสีทอง ครับเมื่อเรา มานะนำรถยนต์ขึ้นมาเราสามารถนำรถยนต์มาจอดนะครับก็จะมีลานจอดรถนะครับลานจอดรถอยู่ตรง ให้เรานะครับจอด ตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ถ้า รถเยอะจริงๆนะครับเราก็จะต้องจอดอยู่ด้านล่างนะครับถ้ารถไม่เยอะเราก็สามารถนำรถยนต์เข้ามาจอดได้ ครับตัวนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับที่ ตั้งสง่าอยู่ บน ลานนะครับสูง สามารถมองเห็นนะครับจาก ด้านล่างนะครับหรือว่าอยู่ตรงจุด ที่มองเห็นได้นะครับเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปองค์โตนะครับ แล้วก็มีลานนะครับไว้ให้เป็นจุดชมวิวนะฮะอย่างตรงนี้นะครับเรา เราสามารถใช้เป็นจุดชมวิวในตัวอำเภอแม่สะเรียงได้นะครับก็จะเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับของตัวอำเภอแม่สะเรียง ดังนั้นนะครับบรรดานักท่องเที่ยวนะครับเมื่อผ่านเข้ามานะครับก็มักจะเข้ามาแวะนะครับมาแวะแล้วก็ มานะครับมา ในเรื่องของการชมวิว วันนี้ผมได้มีโอกาสเข้ามาแล้วก็มีหมอกนะครับเป็นช่วงจะเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับก็หมอกก็จะ เริ่ม มองเห็นหมอกนะครับ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่ ให้ให้เรานะครับสามารถที่จะ มองเห็นทิวทัศน์นะครับของตัวอำเภอแม่สะเรียง ก็มีหลายท่านนะครับที่เป็นนักท่องเที่ยวแล้ว พอขึ้นมาที่วัดพระธาตุจอมทองนะครับก็จะมีการสอบถามว่าทางทางวัดนะครับ นำน้ำประปามาจากไหนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นประปาภูเขานะครับที่ทางวัดนะครับได้ทำการ เชื่อมต่อจากภูเขา ก็คือเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับที่เป็น ป่าอุดมสมบูรณ์นะครับมีน้ำ ช่วงหน้าฝนนะครับน้ำจะเยอะมากนะครับก็จะ ทำการนะครับเก็บน้ำไว้ตรงที่บริเวณอ่างเก็บน้ำของวัดนะครับ น้ำประปาจากภูเขานะครับก็จะอยู่ประมาณสิบกว่ากิโลนะครับเพื่อที่ ส่งมาถึงวัดพระธาตุจอมทองดังนั้นวัดพระธาตุจอมทองก็จะใช้น้ำประปาภูเขานะครับที่ นำไว้ใช้ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะ เผื่อแผ่ไปถึงชาวบ้านนะครับที่อยู่ด้านล่างได้ใช้ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับทางวัดก็จะเก็บเอาไว้ใช้กันเอง เพราะว่าต้อง ใช้น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ ครับก็ฝากนะครับ อาร์ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ นักท่องเที่ยวนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนะครับ ท่องเที่ยว แวะมานะครับมากราบนมัสการนะครับแล้วก็มากราบขอพรกับพระธาตุ จอมทองแล้วก็หลวงพ่อโต ครับก็ ใน เอฟ ซี นะฮะหรือท่านที่ผ่านมานะครับ ก็เชิญชวนนะครับมาแวะมาชม ได้นะครับก็จะ สามารถที่จะ มาได้ทุก เวลานะครับแล้วก็ สะดวกนะครับ ถนนขึ้นสะดวกนะครับสบายไม่ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องของความปลอดภัยดังนั้นก็ ฝากเชิญชวนนะครับว่าท่านที่สนใจอยากจะมาเที่ยวนะครับ วัดพระธาตุจอมทองหรือพระธาตุสี่จอมนะครับของแม่สะเรียงก็ฝาก ท่านนะครับได้แวะมา ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับในการติดตามนะครับแล้วก็ ใน อี พี นี้นะครับก็จะมาแนะนำการท่องเที่ยวให้กับ เอฟ ซี แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างๆนะครับได้เข้ามา ก็ต้องขอขอบคุณนะครับในการติดตามนะครับตามกระแสกินเที่ยวกับลุงพงษ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารแหล่งท่องเที่ยวการ กินนะฮะ ก็ ติดตามนะครับ ครับสำหรับที่นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ